นิวฮอลแลนด์แพ็คคู่เลยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็น เอฟ ซี ทาง นครปฐมนะครับ มาซื้อตอนสี่ทุ่มนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทางโคราชนะครับ ตัวทำงานอยู่เกาหลีนะครับ ซื้อให้ลูกๆใช้อยู่ ทางโคราชนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งสองท่านมากๆนะครับรถสวยๆนะครับ ขึ้นรถบรรทุก จัดส่งนะครับ ถึงพรุ่งนี้นั่นแหละครับ ถึงพรุ่งนี้นะครับ ทั้งคู่เลยนะครับสองคันนี้ถือว่ารถเกรด เอ เอ เลยนะครับ <laughs> เป็น New Holland ปี หกหก แล้วก็ หกเจ็ด นะครับ สภาพค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งสองท่านมากๆนะครับ รถสวยๆนะครับ ขึ้นรถบรรทุกจัดส่งแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี สำหรับลูกค้าท่านไหนอยากได้รถสวยๆอย่างนี้นะครับอ่ะสั่งเซลอ้วนไว้เลยนะครับ สั่งเซลอ้วนไว้เลยนะครับ อยากได้อ่ะตัวไหนนะครับ อยากได้สภาพไหนนะครับ สั่งกันเลยนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็น New Holland ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัดนะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ อ่ะ ที ที สามจุดสี่ศูนย์ อ่าหรือตัว ที ที สองจุดห้าศูนย์ นะครับ หรือ <laughs> ทุกรุ่นทุกขนาดนะครับ ที่ลูกค้าที่ เอฟ ซี อยากได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ หรือไม่รถที่ใหญ่ๆ บึกๆนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับอ่ามีลูกค้าอ่ามี เอฟ ซี สั่งไว้นะครับ มา เอ็ม ยู ห้าเจ็ด มาให้หน่อยนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด สาม คันนะครับ มีทั้งหมด สาม คันนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ ก็ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ คันนี้อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น บาทนะครับ คันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสน บาทนะครับ เป็นรถปี หกห้า แล้วก็ หกสี่ นะครับ สภาพก็ถือว่าสวยนะครับ น้องๆนางเอกเลยนะครับ อ่าชั่วโมงอยู่ที่พันหนึ่งนะครับอ่าใครที่สั่งเสียอ้วนไว้นะครับ อ่าเข้ามาแล้วนะครับอ่ามีทั้งหมดอ่า สามคันเลยนะครับอ่า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า ตอนนี้ก็เหลือ ห้า คันนะครับ ใครที่สั่งไว้ใครที่อยากได้นะครับ โทรหาเสียอ้วนได้เลยนะครับอ่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ก็เยอะอยู่นะครับ ยังมีเป็นอ่า สิบกว่าคันนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ก็มี สิบ กว่าคันนะครับ วันนี้รีบเดินมาทางนี้หน่อย <laughs> อ่ะรีบเดินมาทางนี้หน่อย ห้าสิบเอ็ด แรงนะครับ เป็นรถสต็อกราคาพิเศษนะครับ เป็นรถสต็อก อ่าราคาพิเศษเอ๊ะทำไมบอกว่าสต็อกราคาพิเศษ <laughs> อ่ะก็พูดไปก็ยังงงตัวเองนะครับ เป็นรถที่เสียอ้วนจัดโปรนะครับจัดโปรอ่ามีเงินสดราคาพิเศษ สามแสน เอ็กซ์ เอ็กซ์ กันทุกคันเลยนะครับ สามแสน เอ็กซ์ เอ็กซ์ แล้วเสียอ้วนจะขายเท่าไหร่เนาะ สามแสน เอ็กซ์ เอ็กซ์ <laughs> เริ่มต้นที่ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับเสียอ้วนนะครับจะเป็นรถที่เสียอ้วนตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ขายอยู่ที่ สามแสน เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับก็ สามแสนสาม สามแสนสี่ สามแสนห้า สามแสนเจ็ด สามแสนเก้า นะครับมีทั้งหมดอยู่ประมาณเกือบ ยี่สิบ คันนะครับเป็นแบบราคาพิเศษให้เลยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่จะผ่อนนะครับอสอบถามเซอ้วนก่อนนะครับกำลังเคลียร์สต็อกออกนะครับสต็อกใหม่ก็กำลังเข้ามาอีกประมาณสักอาทิตย์กว่าๆนะครับ ก็จะเป็นราคาที่พิเศษนะครับพิเศษก็ สามแสนกว่าๆเหมือนกันแต่จะเป็นสต็อก ที่ ราคาพิเศษอีกนะครับแต่ ก็ต้องรอดูก่อนนะครับเพราะว่าชุดที่มีอยู่นะครับเสี่ยอ้วนก็ปรับราคาลงให้นะครับ คือบางคันจะขายอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสี่ สี่แสนห้า เสี่ยอ้วนก็ปรับราคาลงให้เหลือ สามแปด สามเก้า อ่าคันบางคันขายอยู่ สามแปด สามเก้า เสี่ยอ้วนปรับลง สามสี่ สามห้า นะครับใครที่มองหายันมาอยู่ก็ถ้า อ่าเป็นราคาพิเศษกันนะครับบางคันที่ขาย สามแสนห้า สามแสนหก นะครับปรับลงนะครับเหลือ สามแสนสอง สามแสนสาม นะครับอ่าสนใจก็ถามกันเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับแทรกเตอร์มือสองครับที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับออยากได้คันไหนอยากได้สภาพไหนนะครับโทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ เสี่ยอ้วนไม่อยู่ร้านก็จะมีน้องเซลล์น้องไม้นะครับเซลล์รูปหล่อนะครับคอยดูแลนะครับก็ ก็เข้ามาดูกันนะครับมาอุดหนุนกันนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ก็ มีแทรกเตอร์มือสองให้เลือกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับ หกสองสี่ศูนย์ นะครับ หกสองสี่ศูนย์ อ่ะถูกต้อง <laughs> กลัวไล่รุ่นผิดนะครับราคา เจ็ดแสน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เจ็ดแสน ต้นๆนะครับดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับราคาเริ่มต้นที่ สี่แสนแปดหมื่น สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ ลูกค้าที่จะซื้อเงินสดหรือเงินผ่อนนะครับให้สอบถามก่อนเดินทางนะครับเพราะว่าเงินสดเสี่ยอ้วนคิดราคาให้ พิเศษสุดๆนะครับพิเศษสุดๆคือไม่เน้นกำไรเลยนะครับเอาให้ลูกค้าไปใช้กันนะครับ ราคาอาจจะ จะได้ที่เหมือนเหมือนกับ ต่ำกว่าที่เสี่ยอ้วนรีวิวไปเยอะนะครับส่วนลูกค้าเงินผ่อนนะครับก็ สอบถามก่อนสินค้าเข้ามาเร็วขายเร็วนะครับแล้วก็เสี่ยอ้วนพยายามตั้งราคาให้ต่ำนะครับสินค้าก็เข้ามาก็จะขายเร็วเหมือนกันนะครับอ่ะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับสนใจอยากได้โทรหาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น New Holland John Deere คูโบต้ายันมา ครบทุกรุ่นทุกไซส์นะครับครบทุกรุ่นทุกไซส์โทรมานะครับ เอฟ ซี ที่รอดูคลิปอยู่ เอฟ ซี ที่สั่งเสี่ยอ้วนไว้นะครับ ก็สินค้าก็เข้ามา อีกไม่กี่วันนะครับเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ฟอร์ดเก่านะครับฟอร์ดเก่าก็ราคาแสน เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับเป็น หกพันหกร้อย ด้วยนะครับ ก็จะมีหลายคันเลยนะครับ อ่าหรือว่าเป็นฟอร์ดใหม่ฟอร์ดใหม่ก็คือนิวฮอลแลนด์นี่แหละครับอ่านิวฮอลแลนด์นะครับชื่อเดิมเขาคือคือฟอร์ดนะครับอ่าเดี๋ยวนี้เขาก็เปลี่ยนเป็นนิวฮอลแลนด์นะครับผลิตภัณฑ์เขาจะเป็นรุ่นใหม่นะครับแข็งแรงบึกบึนเหมือนเดิมนะครับใครที่หาอยู่นะครับก็อ่า ฝากติดตามฝากซื้อฝากอุดหนุนให้ กันทุกคนนะครับอ่ะวันนี้เสี่ยอ้วนก็จบคลิปแค่นี้นะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับขอบคุณลูกค้านะครับ ทาง โคราชนะครับตัวทำงานอยู่เกาหลีนะครับก็ อุดหนุน ที ที สามจุดห้าศูนย์ ไปแล้วก็ เอฟ ซี นครปฐมนะครับเป็นครั้งแรกที่เสี่ยอ้วนขายรถประมาณสี่ทุ่มนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทางนครปฐมนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับรวยๆเฮงๆนะครับสวัสดีครับ